พี่ๆรู้ไหมคะว่าใครที่เป็นคนสร้างเหรียญพระศรีอริยเมตไตรโรงเจตลาดพลูปี 2495 รุ่นนี้ นั่นก็คือเป็นท่านที่อยู่ตรงกลางนะคะ รูปกลางนี้เนี่ยก็คือท่านเหล่าอุนเตซือกงค่ะ แต่ในโรงเจเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเป็นอาจารย์ปู่ นี่คือเป็นคนที่ก่อตั้งโรงเจที่นี่ แล้วก็เป็นคนที่สร้างเหรียญพระศรีอริยเมตไตรรุ่นนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเมย์จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปกราบไหว้ท่านกันค่ะ อ้าว เฮียเซ้ง
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเมย์
โอ้ยมาวันนี้พอดีเลยบังเอิญเจอมากเลย
ใช่
เป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะ
สบายดี
แล้วนี่เห็นเปิดตู้ทำอะไรเหรอคะเนี่ย
อ๋อมาสำรวจร่องรอยแล้วก็เดี๋ยวเก็บข้อมูลแล้วก็จะประสานติดต่อช่างปิดทองเนื่องจากว่ารูปเหมือนอาจารย์ปูนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผ่านมา50-60 ปีแล้วก็มีร่อนมีลอกมีดำมีหลุด
อืม
นะฮะก็เลยว่าจะ มีโครงการปิดทองใหม่
อ๋อโครงการปิดทองใหม่อุ๊ยดีเลยค่ะเฮีย
อืม ใช่
วันนี้เมย์ตั้งใจจะมาไหว้ท่านพอดีเลย
อืม
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเมย์ขอร่วมทำบุญด้วยได้ไหมคะ
ได้ยินดี
แล้วต้องทำยังไงคะ
ก็อธิษฐานนะฮะตรงข้างหน้านั้นแล้วก็หยอดตู้ได้เลยนะครับ
อ๋อหยอดตู้นี้ได้เลย
หยอดตู้ได้เลยเพราะว่าตู้นี้แยกไว้ต่างหากสำหรับร่วมบูรณะปิดทองอาจารย์ปู่
โอเค อืม ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทองตัวอย่างเผื่อบางคนเขาก็อยากจะหยิบขึ้นมาอธิษฐานว่าได้ร่วมปิดทองก็เตรียมไว้เพิ่งทำใหม่ๆเลยเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเมย์ขอประเดิมเลยได้ไหมคะอธิษฐานจากยกพานอันนี้ใช่ไหมคะ
เอาเลยยินดี ใช่ยกพานานี้อธิษฐานนะ
ถ้างั้นขออนุญาตนะคะเฮีย
ครับ
แล้วก็หยอดที่ตู้นี้ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่หยอดที่ตู้ได้เลย
แปลว่าตู้นี้นี่ก็เพิ่งมาตั้งเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เพิ่งมาตั้งยังไม่ได้เตรียมอะไรมากมายเลย
อืมโอเคค่ะ
นะ
ถ้างั้นเนี่ยแล้วเฮียมีกำหนดการคือทำถึงเมื่อไหร่คะเนี่ย
อ๋อถ้ากำหนดการก็เคยไปคุยกับช่างปิดทองแล้วก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนไม่ควรปิดเนื่องจากความชื้นในอากาศมันสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะ ติดงานที่จะถึงวันที่9กันยานี้แล้วก็อีกทีก็คือตอนเทศกาลกินเจคิดว่าน่า
อืม
จะเริ่มได้ก็หลังเทศกาลกินเจไปแล้ว
อืมโอเคค่ะอันนี้ก็พอจะมีระยะเวลาที่สามารถให้คนมาทำบุญได้ถ้าไงก็เดี๋ยวเมย์อาจจะช่วยแบบประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็กระจายข่าวให้ว่ามีการปิดทองอาจารย์ปู่นะคะ
นะฮะ ได้ยินดีเลย โอ้ โอ้ยินดีเลยยินดีเลยนะฮะมาได้ตลอดนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับโชคดีนะครับ